เปรียบเทียบบัตรเครดิตสายสะสมแต้มตัวดังของปี สองพันยี่สิบหก เพื่อนๆขอกันเข้ามา ระหว่างบัตรเครดิต UOBWorld บัตรเครดิต UObPremier และ KBank PLUSTINUM กับ KBank The Passion สองค่ายนี้ใบไหนเลิศสุดในการสะสมแต้ม ใบไหนคู่ควรแก่การถือในปี สองพันยี่สิบหก วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกวางสาวพาใช้บัตรนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้CHITCHON Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้ต้องบอกว่าเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะ มีเพื่อนๆคนหนึ่งดูคลิปของช่องเราแล้วคอมเมนต์มาว่าช่วยทำคลิป combo บัตรเครดิตหน่อยได้ไหมครับ เช่น UOB Premier UOBWorld vs KBank PLUSTINUM กับ KBank The Passion โอ้โห ใบที่ขอเข้ามาเนี่ยเป็นบัตรเครดิตสายสะสมแต้มตัวดังของทั้งสองค่ายเลยนะคะ ได้ค่ะ วันนี้แก๊ปจะมารีวิวเปรียบเทียบจากความเห็นส่วนตัวให้ฟังนะคะว่าบัตรเครดิตจากสองค่าย สี่ ใบนี้แก๊ปมีความเห็นยังไงบ้าง ใบไหนคุ้มที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก วันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับบัตรเครดิตทั้งสองค่ายนี้คร่าวๆก่อนเลยนะคะ ใบแรกเลยก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต UOBWorld นั่นเองนะคะ เธอบัตรเครดิต UOBWorld เนี่ยหลักๆเลยก็คือทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาท เราจะได้รับเป็นคะแนนคูณ สอง นะคะ หรือว่าตกคะแนนละ สิบสองจุดห้า บาท และนอกจากนั้นเขาก็จะมีคะแนนพิเศษคูณ ห้า มาให้ด้วยนะคะ ถ้าเราไปใช้จ่ายในหมวดออนไลน์ e-wallet ร้านอาหารท่องเที่ยวแล้วก็ต่างประเทศนะคะ โดยเขาจะกำหนดเพดานอยู่ที่ สองหมื่น บาท บัตรใบนี้นะคะ มีประกันการเดินทางมาให้คุ้มครองอยู่ที่ สิบ ล้านบาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ยกเว้นฟรีหากปีนั้นใช้เกิน หนึ่งแสน บาทขึ้นไป และใบถัดมาก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต UObPremier นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้เป็นหนึ่งในบัตรสะสมแต้มตัวดังที่หลายคนมีกันอยู่แล้ว แล้วช่องแก๊ปเองก็รีวิวทั้งแยกอย่างละเอียดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีรีวิวเปรียบเทียบด้วยคนขอเข้ามาเยอะมาก สาเหตุก็คือบัตรตัวนี้เป็นหนึ่งในบัตรที่สะสมแต้มคุ้มเหมือนกัน ทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาท บัตรใบนี้จะได้รับเป็นคะแนนคูณสองนะคะ แล้วก็จะได้รับคะแนนคูณสี่ไปเลย ถ้าใช้จ่ายในหมวดห้างสรรพสินค้า แล้วก็พวกร้านค้าปลอดภาษี มีเงินคืนซูเปอร์มาร์เก็ต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกการใช้จ่าย แปดร้อย บาท ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร่วมรายการ และที่สำคัญสามารถแลกเครื่องดื่มฟรีได้ทุกเดือนนะคะ เดือนละ หนึ่ง สิทธิ์ แล้วก็ยังมีที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้าให้ด้วย เอกสิทธิ์อื่นๆที่ดังมากๆของบัตรใบนี้ก็คือมีฟรี Miracle Lounge นะคะ สอง ครั้งต่อปีบินกับสายการบินอะไรก็ได้ ใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ปีละ ห้าพัน บาท ใช้จ่ายเกิน สามแสน บาทขึ้นไปฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ มาที่ค่ายต่อไปกันบ้างนะคะ ก็คือของ KBank นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KBank PLUSTINUM นั่นเองนะคะ เธอตัวนี้หลักการให้คะแนนทั่วไปก็คือทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทได้รับ หนึ่ง คะแนนปกติเลย แต่เขาจะมีคะแนนพิเศษคูณ สาม มาให้นะคะ ถ้าเราใช้จ่ายในหมวดของร้านอาหารแฟชั่น และห้างสรรพสินค้า ซึ่งคะแนนของเขาก็จะมีการแบ่งออกมาเป็นขั้นบันไดนะคะ ก็คือใช้จ่ายในหมวดดังกล่าว สองพัน บาทเนี่ยคะแนนคูณ หนึ่งจุดห้า เท่า สี่พัน บาทคะแนนคูณ สอง นะคะ แล้วก็ หกพัน บาทคะแนนคูณ สองจุดห้า เท่า และถ้า แปดพัน บาทก็จะได้คะแนนคูณ สาม ไปเลย ส่วนที่เกินจากนั้นทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทได้รับ หนึ่ง คะแนนเหมือนเดิม เอกสิทธิ์ของบัตรใบนี้ก็คือถ้าเราใช้จ่ายเกิน สองหมื่น บาทขึ้นไป เรามีสิทธิ์กดรับคูปอง Miracle Lounge นะคะ สอง ครั้งต่อปี ซึ่งคูปองอ่ะก็คือเราบินได้กับทุกสายการบินเลย แต่เขามีการจำกัดมานะคะว่าเดือนละ หนึ่งพัน สิทธิ์เท่านั้น แล้วก็เดือน สาม เดือน สี่ นะคะ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เนี่ยจะมีมาให้ สองพันห้าร้อย ใบ เป็นสิทธิ์ที่ต้องไปกดแย่งเอา การจะได้สิทธิ์ Miracle Lounge ต้องมียอดใช้จ่ายขั้นต่ำ สองหมื่น กดสิทธิ์คูปองให้ทันนะคะ คุณถึงจะได้ใช้สิทธิ์ แล้วก็บัตรใบนี้ใช้จ่าย สิบสอง ครั้งฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ และใบสุดท้ายที่คนขอมาบ่อยมากนั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KBank The Passion นั่นเองนะคะ เธอบัตรตัวนี้ก็คือทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทรับไปเลย สอง คะแนนนะคะ เริ่มตั้งแต่บาทแรกจนถึง สองแสน บาท อันนี้เป็นคะแนนคูณ สอง แต่ส่วนที่เกินจาก สองแสน บาทขึ้นไปคือทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนปกติไปเลย แล้วก็เราจะมาได้คะแนนคูณ สาม นะคะ ถ้าเอาบัตรใบนี้ไปใช้จ่ายที่ต่างประเทศแบบไม่มีเพดานนั่นเอง บัตรใบนี้สิทธิประโยชน์ก็คือมี Miracle Lounge มาให้ สอง ครั้งต่อปี แต่จะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้น บัตรใบนี้ค่าธรรมเนียมง่ายมากเพียงใช้จ่าย สิบสอง ครั้ง ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ benefit หลักๆของบัตรทั้ง สี่ ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาวิจารณ์กันบ้างว่าจากความเห็นส่วนตัวของแก๊ปแล้วเนี่ย แก๊ปมีมุมมองไงบ้างกับบัตรทั้ง สี่ ใบนี้ มาพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของการสะสมแต้มนั่นเองว่าในบัตร สี่ ใบนี้เนี่ย แก๊ปมองว่าใบไหนค่อนข้างได้เปรียบที่สุดนะคะ ส่วนตัวขอคัดขึ้นมา สอง ใบ นั่นก็คือบัตรเครดิต UOBWorld กับ UOB Premier นั่นเองนะคะ สาเหตุที่แก๊ปชอบ สอง ใบนี้เพราะว่าเขาไม่ได้มีการจำกัดสิทธิ์การให้คะแนนคูณ สอง อะไรเยอะแยะ หรือว่ามีแบบเงื่อนไขอะไรเยอะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างถ้าเราใช้จ่ายทั่วไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าบัตรทั้ง สอง ใบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัว World หรือ UOB Premier เราได้เป็นคะแนนคูณ สอง หมดเลยแบบไม่มีเพดาน อันนี้เรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่ สอง ก็คืออย่าง UOBWorld ถ้าเราไปใช้จ่ายพวก e-wallet ออนไลน์ ร้านอาหารหรือท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหมวดที่เขาจำกัดเนี่ย ต้องบอกว่าเราจะมีสิทธิ์ได้คะแนนคูณ ห้า ไปเลยนะคะ โดยกำหนดเพดานอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งก็ค่อนข้างสูงพอสมควร เรียกว่าคะแนนปกติคูณ สอง ใช้จ่ายหมวดดังกล่าวเนี่ยได้เป็นคูณ ห้า ไปเลยต่างหาก การสะสมคะแนนค่อนข้างง่ายมากๆ หรือใครชอบใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศ ใบนี้ก็ได้เป็นคะแนนคูณ ห้า ไปเลยเช่นกัน อีกใบหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือตัว UOB Premier ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือใช้จ่ายพื้นฐานทั่วไปคะแนนคูณสองไปเลยแบบไม่มีเพดาน ไม่มีการยกเว้นอะไรเยอะแยะนะคะ เรื่องที่สองก็คือถ้าคุณเป็นหมวดแบบใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้า หรือสินค้า Duty Free ปลอดภาษีเนี่ย ตัวนี้ได้เป็นคะแนนคูณสี่ไปเลย แล้วยังมีสิทธิ์พวกเงินคืนเวลาซื้อซูเปอร์อีกอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่อง benefit ในการสะสมแต้มอะไรอย่างเงี้ย บัตรสองใบนี้ของค่าย UOB ค่อนข้างได้เปรียบกว่า KBank อย่างชัดเจน คือพอเอา UOB มาเทียบกับ KBank อะเธอ เรื่องการสะสมแต้มอะ KBank ยังค่อนข้างเสียเปรียบอยู่หลายด้านนะคะ อย่างตัว Passion น่ะ คะแนนคูณสองเขามีกำหนดเพดานมาว่ารอบบินนั้นต้องไม่เกิน สองแสน บาท เกินจาก สองแสน บาทเป็นคะแนนปกติ หรือจะตัว PLUSTINUM เองคุณจะได้คะแนนคูณสามก็มีการกำหนดหมวดมาด้วย ร้านอาหารช้อปปิ้งแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอยู่ในหมวดนี้เท่านั้นที่เขาจะนับยอด แล้วยังนับเป็นขั้นบันไดอีก หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้าคุณใช้ไม่เยอะพอในหมวดดังกล่าว คุณก็แทบไม่ได้คะแนนพิเศษอะไรเลย ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการสะสมแต้ม แก๊ปให้ UOBWorld กับ UOB Premier ชนะไปนะคะ ใครเป็นสายชอบช้อปปิ้งออนไลน์ e-wallet ต่างๆ ร้านอาหาร แก๊ปแนะนำให้ใช้ตัว UOBWorld นะคะ ส่วนใครเป็นสายที่แบบช้อปปิ้งร้านค้าปลอดภาษีเนาะ แก๊ปแนะนำตัว UOB Premier มาพูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์อื่นๆกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงหัวข้อนี้ต้องบอกว่าจะมีเพียงใบเดียวเลยที่แก๊ปชอบที่สุดในสี่ใบนี้ นั่นก็คือใบนี้ค่ะ UOB Premier นั่นเอง เพราะอะไร เรื่องแรกเลยที่ทุกคนหมายมากๆเป็นเรื่องของ Miracle Lounge ใช่ไหมคะ Miracle Lounge ที่ UOB Premier ให้มาเธอ มัน work ที่สุดแล้วในบรรดา สี่ ใบ World ตัดทิ้งไปเลยเพราะไม่มีนะคะ ส่วน KBank ที่ให้มาก็คือ Passion ต้องบินกับการบินไทยเท่านั้นถึงใช้ได้ ถูกไหมคะ ส่วน PLUSTINUM ก็คือต้องมียอดใช้ขั้นต่ำกำหนด ต้องไปกดคูปองแข่งกับเขาด้วยเดือนละพันสิทธิ์ซึ่งมันไม่ได้เยอะมากสำหรับแก๊ป แล้วเดือนที่แบบคนใช้เยอะๆก็ให้มา สองพันห้าร้อย สิทธิ์มันไม่ได้เยอะเธอ ดังนั้นตัวที่ work สุดใน สี่ ใบนี้แก๊ปให้ UOB Premier เพราะเพียงคุณถือบัตรใบนี้ บินกับสายการบินอะไรก็ได้ คุณสามารถใช้ Miracle Lounge ได้เลย อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือ คุณไม่ต้องแย่งสิทธิ์กับใครเลย ถือบัตรใบนี้ได้ใช้แน่นอน สองเลยนะคะ บัตรใบนี้มีฟรีเครื่องดื่มมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องรีบไปใช้สิทธิ์ทุกต้นเดือนนิดนึงนะคะ แล้วเรื่องที่สามเลยก็คือเขามีที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้าให้ด้วย ถ้าถามแก๊ปสิทธิประโยชน์อื่นๆที่ได้ใช้งานจริงสำหรับบัตรเครดิตสี่ใบนี้ แก๊ปให้ UOB Premier ค่อนข้างตอบโจทย์และหลากหลายที่สุดค่ะ พอเป็นแบบนี้หลายคนก็คงสงสัยว่า อ้าวคุณแก๊ปแบบนี้ UOB ดีกว่าทั้งเรื่องสะสมแต้มและสิทธิประโยชน์ แล้วบัตรเครดิต KBank เราจะมีไว้ทำไมหรอคะ คืออย่างนี้ค่ะ แก๊ปจะแนะนำแบบนี้เนาะ อย่างเพื่อนๆที่ถามแก๊ปเข้ามาว่าอยากให้ทำรีวิวเปรียบเทียบ combo คลิปนี้ขึ้นมา UOB Premier UOBWorld นะคะ KBankThePassion KBank PLUSTINUM คือฉันจะบอกว่าถ้าคุณสามารถสมัครบัตรเครดิต KBank The Passion ได้ คุณสามารถมี สี่ ใบนี้ได้หมด เพราะใบนี้ tier สูงสุดนะคะ คนที่จะสมัครบัตรเครดิต KBank The Passion ได้จะต้องมีเงินเดือนตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป ซึ่งสูงสุดรองลงมาก็คือตัว UOB Premier ซึ่งมีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปถึงจะสมัครได้ ส่วน World กับ PLUSTINUM หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้วเช่นกัน ดังนั้นฉันจะแนะนำแบบนี้ ถ้าเธอสมัครบัตรเครดิต KBank The Passion ได้นะ ฉันแนะนำว่าให้สมัครไว้ด้วยค่ะ แม้ว่าการใช้จ่ายปกติ การสะสมแต้ม และสิทธิประโยชน์ อาจจะสู้ค่าย UOB ไม่ได้ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเลยนะคะ แก๊ปเองเป็นคนหนึ่งที่หยิบบัตรเครดิต KBank ขึ้นมาใช้บ่อยพอสมควร การมีไว้ติดกระเป๋าได้ประโยชน์มากๆ ยกตัวอย่างเช่นล่าสุด ฉันเพิ่งซ่อมบ้านแล้วไปซื้อวัสดุก่อสร้างมา ยอดชำระของบิลนั้นประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ ซึ่งร้านวัสดุก่อสร้างอะเธอ เขามีการร่วมโปรกับทาง KBank บิลนั้นฉันรูดไป ห้าแสน ฉันได้รับเงินคืนไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเธอ แล้วก็ได้ point สะสมอีกต่างหาก สอง เลยอีกโปรหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ อย่างถ้าตอนนี้เราบัตรเครดิต KBank The Passion ไปใช้จ่ายที่ต่างประเทศนะคะ เขามีการลด เอฟ เอ็กซ์ rate ให้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็มีได้เงินคืนด้วย อันนี้ก็เป็นอีกโปรหนึ่งนะคะ ที่แก๊ปยกตัวอย่างขึ้นมา คือฉันกำลังจะบอกว่าถ้าเธอสามารถสมัครได้ KBank The Passion แล้ว แล้วเธอมาลังเลกับ UOB ฉันแนะนำให้เธอมีทั้งหมด สี่ ใบนี้เลย โดยเลือกการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป บางทีบางการจับจ่าย แน่นอนว่า Benefit การให้คะแนน KBank อาจจะสู้ UOB ไม่ได้ แต่เขามีเล่นโปรหน้าร้านกับร้านค้าต่างๆ บางทีเล่นดุมาก อย่างช่วงที่ผ่านมาอย่างที่ฉันบอกไป ฉันได้เงินคืนจากการรูดบัตร หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วก็ได้ point อีกต่างหาก ซึ่งก็จะคุ้มค่ากว่าตัว UOB ทันทีเลย ในเมื่อร้านค้านั้นๆร่วมโปรกับ KBank แล้วอีกความเลิศอันนึงของบัตรเครดิต KBank ที่ฉันมองว่าเธอก็สมัครติดไว้หน่อยก็ได้ก็คือ ค่าธรรมเนียมเขายกเว้นง่ายมากๆเลยนะคะ บัตรเครดิต KBank เพียงใช้จ่ายตั้งแต่ สิบสอง ครั้งขึ้นไปต่อปีเนาะ ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ ซึ่งก็จะต่างจากค่า UOB นะคะ ที่เขามีกำหนดยอดใช้ขั้นต่ำมาให้ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปก็ยังไม่เคยโดน UOB เก็บค่าธรรมเนียมเหมือนกัน เรียกว่าไม่ว่าจะเป็น UOB หรือ KBank เรื่องค่าธรรมเนียมสำหรับแก๊ปไม่ได้เป็นกังวลมาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง Benefit ว่าใบไหนเลิศกว่าใบไหน แก๊ปแนะนำอยากให้มีทั้ง สี่ ใบค่ะ เพื่อใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แล้วถ้าให้แก๊ปเลือกแค่ สอง ใบนะคะ แก๊ปขอเลือกเป็น UOBWorld นะคะ ไว้ใช้จ่ายหมวดออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ e-wallet แล้วก็ UOB Premier นะคะ ไว้ใช้จ่ายทั่วไปกับห้างสรรพสินค้า และก็ใช้สิทธิ์ Miracle Lounge ของเขานั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ จะเลือกใบไหนก็อย่าลืมมาแชร์แก๊ปฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สมัครผ่านลิงก์ของแก๊ปเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วยนะคะ หรือถ้าชอบคอนเทนต์นี้กด Super Thanks ให้แก๊ปก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงท้ายของคลิปแก๊ปมีปักตะกร้าสินค้าด้วยนะคะ สามารถอุดหนุนกันได้นะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะตอนนี้แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะ สามารถกดสมัครบัตรเครดิตได้ผ่านลิงก์ของแก๊ปเลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วย และที่สำคัญตอนนี้ช่องของเรามีหลายช่องทางมากๆ ไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน ขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะคะ หลายคนดูแก๊ปรีวิวบัตรเครดิตแล้วชอบคอมเมนต์มาถามว่า คุณแก๊ปใช้ที่ใส่บัตรของอะไรคะ ได้ค่ะ วันนี้แก๊ปจะมาป้ายยา ห้า card holder ที่แก๊ปใช้ในปี สองพันยี่สิบหก แบรนด์แรกเลยนะคะก็คือ Riela นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ซึ่งส่วนตัวแก๊ปมองว่าคุณภาพค่อนข้างดี ใบแรกเลยนะคะที่แก๊ปชอบก็คือตัวนี้เลยค่ะ Riela Petite Card Holder นะคะ ตัวนี้เขาเป็นที่ใส่การ์ดขนาดย่อมเยาวด้านหน้าใส่ได้ สาม ใบ ด้านหลัง สาม ใบ และตรงกลางได้ประมาณ สอง ใบนะคะ ดีไซน์ของเขาขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือลายเขาค่อนข้างเรียบหรู ซึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่แก๊ปชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือตัว Riela Caviar Card Holder นะคะ ตัวนี้เขาจะดีไซน์คล้ายกันเลยเพียงแต่ว่าการตัดเย็บของเขานะคะ จะเป็นหนังนุ่มๆแบบนี้นะคะ และเป็นลายเหมือนเม็ดไข่คาเวียร์เย็บเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไหล่สีทอง ตัวนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แก๊ปชอบ และสำหรับใครที่ชอบจุเยอะขึ้นมาหน่อยเขาจะมีตัว Caviar Long Card Holder มาด้วย ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ทรงยาวด้านหลังใส่ credit card ได้ ห้า ใบ มีช่องใส่บัตรตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปนะคะสำหรับใส่ธนบัตรต่างๆ ใบต่อมาจะเป็นของ Takeo Kikuchi นะคะ ด้านหน้าใส่ได้ สาม ใบ ด้านหลังใส่ได้ สาม ใบ และตรงกลาง สองถึงสาม ใบเช่นกัน ตัวนี้จุดเด่นก็คือเขาค่อนข้างบางนะคะ พกพาสะดวกเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมากๆ แล้วหนังของเขาค่อนข้างแกร่งนะคะ ทนทานต่อการใช้งานเรียกว่าคุณผู้ชายคนไหนชอบสไตล์มินิมอลเรียบหรูนะคะ ใบนี้แกว่าเหมาะมากๆเลยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น มาที่ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นของ Maison เอส วี เอ็ม นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบรนด์เครื่องหนัง Exotic ชั้นแนวหน้าของคนไทยเลยนะคะ อย่างรุ่นที่แก๊ปใช้ตัวนี้เป็นรุ่น New York Wallet Elisa Silver นะคะ หรือว่าเป็นหนังกิ้งก่ายักษ์สีเงินนั่นเอง ข้อความเด่นของกระเป๋าใบนี้คือด้านหน้าเขาจะจุบัตรได้ทั้งหมด แปด ใบนะคะ เห็นชัดแบบนี้หยิบใช้สะดวกมากๆ ส่วนช่องหลังก็จะมีช่องซิปมาให้ ซึ่งตัวแก๊ปเองจะใส่เป็นนามบัตร หรือจะใส่เป็นเศษเหรียญก็ได้นะคะ และตรงกลางก็สามารถใส่การ์ดได้เช่นกัน ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาจะเป็นแบรนด์เครื่องหนัง exotic คุณภาพสูงเลยนะคะ เรียกว่างานของเขาทั้งงานตัดเย็บและคุณภาพหนังดีมากๆ สำหรับใครที่สนใจกระเป๋าใส่บัตรนะคะ แก๊ปมีปักตะกร้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ